วันนี้เรายังอยู่ที่โรงแรม DoubleTree by Hilton ที่กรุงเดลีประเทศอินเดียค่ะ และเห็นแต่งตัวอย่างนี้มาทำอะไรจะมานวดนะคะ ตรงนี้คือสปานะคะสปาของโรงแรมฮัลโหล Good morning.
Hello.
นี่ค่ะ เรานัดไว้ละนะคะ เราจะ มานวด <laughs> เรานัด 11 โมงค่ะ นี่คือด้านหน้านะคะของห้องสปาห้องนวด ที่อยู่โรงแรม นี่ค่ะเขาก็จัดแบบนี้ ข้างใน ตรงเคาน์เตอร์ reception อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนั้นเข้าไปข้างในก็จะมีห้องนวดอยู่2ห้องนะคะ มีพนักงานวันนี้ทำงานอยู่2คนค่ะ เดี๋ยวยังไงเราเข้าไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะนวดอะไร และราคาค่านวดตัวนวดสปานี่จะชั่วโมงละเท่าไหร่ และจะเหมือนกับนวดไทยหรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ นี่คือรายการนวดต่างๆนะคะ และราคานี่ค่ะ นวดเท้า 60 นาที 1,599 รูปีนะคะ บวก tax บวกภาษีต่างหาก ถ้าคิดเป็นเงินไทยตอนนี้ก็คือเอาเป็นเงินยูโรแล้วกันนะคะ 100 รูปีนี่เท่ากับ1 ยูโรนะคะ คือเท่ากับ 37 บาท ถ้า 1,500 นี่ก็ประมาณ 400-500 บาทประมาณนี้นะคะ ค่านวดเท้า แล้วก็นวดหัว 20 นาที 899 รูปีนะคะ ก็เอา 37 หรือ 38 หารแล้วกันนะคะ เป็นเงินไทยเท่าไหร่ อันนี้คือนวดหัวนวดเท้า 1 ชั่วโมง 1,699 เอามาดูตรงนี้นะคะ 60 นาที อันนี้นวดผ่อนคลายต่างๆ แล้วก็มีราคาบอกนะคะ ส่วนเราในวันนี้เราเลือกนวดตัวนี้นะคะ คือนวดหนักหน่อยไปค่ะ นี่ห้องนวดพร้อม คนนวดก็พร้อม เราเข้าไปนวดกันเลยค่ะ เข้ามาในห้องนวดนะคะ นี่ค่ะ ห้องนวดเขาก็จะมี air condition มี ธูปหอมอะไรตัวอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ แล้วก็เตียงนี่ค่ะ เตียงนวดจะประมาณนี้ อุปกรณ์ต่างๆ ผ้าเช็ดตัวของเขาก็จะอยู่นี่ และอีกสำคัญเวลาเรามานวดนะคะ เนี่ย อันเนี้ยเขาจะมีเสื้อคลุมให้ด้วย กรณีที่เรามานวดเนี่ย คือมาทำสปาหรือมานวดตรงเนี้ยเด็กเขาจะเตรียมอันนี้ไว้ให้ค่ะ เป็นกางเกงในผ้ากางเกงในที่ใช้ใส่ชั่วคราวนะคะ ใช้ครั้งเดียวทิ้งค่ะ อันเนี้ยนะคะ จะเตรียมไว้ให้ เพราะฉะนั้นก็คือเวลานวดเนี่ยคือถอดเสื้อผ้าทั้งหมด แล้วก็ใส่เฉพาะกางเกงในชั่วคราวตัวนี้เท่านั้นนะคะ เอามาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวคุณรตีจะเล่าให้ฟังนะคะ ว่าการนวดเขานวดยังไง รอชมค่ะ ตอนนี้นวดเสร็จเรียบร้อยนะคะ อ๋อถามว่านวดกี่นาที นวดไปเมื่อสักครู่นี่90 นาทีนะคะ คือนวดเนี่ยคล้ายๆกับนวดไทยไทย oil คล้ายๆกับนวด oil นวดน้ำมันที่เมืองไทยนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาเรียกว่า deep คือลึกลงไป แต่ว่านวดดีมากๆค่ะ นวดดีมากๆ ถ้านวดต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนนวดน้ำมันของไทยเลยนะคะ เหมือนกันเลยนะคะท่าทุกอย่างเหมือนกัน แต่ทีนี้ตรงนี้เขาเรียกว่า deep คือนวดแบบนวดแรงนวดอะไร แต่ถ้าเราไม่ชอบหนักมากเราก็บอกน้องที่เขานวดให้ว่าเอาระดับกลางหรือระดับเบาเราบอกเขาได้นะคะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็คือ การนวดสไตล์ที่อินเดียนี่นะคะ เหมือนกันเป๊ะเลยกับนวดน้ำมันของเมืองไทยนะคะแต่นวดดีนวดดีมากๆเลยนะคะ แล้วค่านวดเท่าไหร่ค่านวดแพงไหมนะคะ ค่านวดก็คือ ที่เรานวดแบบเขาใช้น้ำมันนวดตามตัวทั้งหมดนี่นะคะ ถ้า 1 ชั่วโมงหรือ 60 นาทีนี่ราคา 3,100 กว่ารูปี ถ้า 90 นาทีก็ 4,000 เศษเศษ ถ้าคิดเป็นยูโรก็ประมาณ 30 ยูโรใน1นะ1ชั่วโมงนะคะ 60 นาที แล้วก็ถ้าคิด 90 นาทีเนี่ยก็ประมาณ 40 ยูโรหรือ 41 42 ยูโรประมาณเนี้ยก็ประมาณ 1,000 หน่อยๆ1,100 1,200 บาทอะไรประมาณนี้นะคะ แต่สรุปแล้วนวดดีดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ผ่อนคลายมาก ตอนจบเนี่ยเขาจะนวดหน้า แล้วก็นวดหัวนะคะ ตรงนวดหัวเนี่ย ถ้าเราบอกน้องเขาบอกว่า นวดหัวแล้วใส่น้ำมันด้วย เขาจะเอาน้ำมันพิเศษสำหรับผมนะคะมานวดให้ หลังจากนั้นเราก็กลับไปอาบน้ำที่ห้องพักของเรา ก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย นวดที่ โรงแรมนี้นะคะ ที่โรงแรม DoubleTree by Hilton ในกรุงเดลีประเทศอินเดียค่ะ นวดสไตล์อินเดีย นวดน้ำมันสไตล์อินเดีย สบายสบายค่ะ